ส่วนสำหรับบางท่านนะครับที่ไม่ได้มีรูปปั้น ไม่ได้มีรูปรักนะครับเราก็สามารถตั้งมั่น ระลึกถึงองค์บรมครูปางนี้ได้เพียงแค่เราตั้งจิต และกระทำคุณงามความดี พรนั้นก็จะบังเกิดแน่นอนครับเพราะหนึ่งเรามีศรัทธา อย่างแท้จริง โดยศรัทธานั้นต้องมาจาก ความกตัญญูและคุณงามความดีและมีสตินั่นคือศรัทธาที่นำมาสู่สิ่งที่เป็นมงคล แต่ถ้าเรามีศรัทธาอย่างขาดสติ ศรัทธา ที่ไม่มีจุดมุ่งหมาย ขาดซึ่งการศึกษา ขาดซึ่งการเรียนรู้อันนี้เรียกว่างมงายเพราะฉะนั้นปางนี้นะครับเป็นปางบรมครูใหญ่ ก็สามารถที่จะน้อมตั้งระลึกนะครับในว่าที่เราจะทำการสิ่งใดธุรกิจการงานใดๆ นะครับ เรารู้สึกว่าปีนี้ นะครับกิจการไม่ค่อยมั่นคง ตลอดทั้ง บุตรหลานหรือบุตรธิดาต่างๆไม่ค่อยเชื่อฟัง เราก็ใช้ความที่เรา เป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นผู้มีพระคุณนะครับก็น้อมจิตอธิษฐาน ถึงองค์บรมครูพระพิฆเนศวรได้ ปางมหา โยคีมุนีคเนศวรนะครับ